สดีครับผู้ อยู่กับกูเอง กูคือบาวเลอร์เกมมิ่ง แล้วกูจะบอกไว้ให้ กูเล่นโซนิกฟรี จริงมันก็นานแล้วเว้ย ผมจะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHTH ONE PEACH แต่ทำไมบอกว่า One Piece มันไม่ได้เขียนอย่างนี้ก็ผมตั้งชื่อแบบเรื่องของกู โซนิกฟรีเปิดนานแล้วแหละแต่ความจริงมันไม่ได้เปิดนาน ก็แค่นั้นแหละ แล้วไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันอยู่ อ๋อ แม่งต่อสู้กันอยู่ ผมยังเพิ่งเล่น skin อันนี้ครั้งแรกเลย แต่ที่มันไม่ได้เปิดฟรีมานาน ไม่ไม่ไม่ใจเย็นเบลเลอร์ ใจเย็นเบลเลอร์ โอ้ยเดี๋ยวมา โอ้ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกก็ฝีมือไม่เท่าไหร่หรอก โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยหอม หอมจริง ว้า ให้สวยมาแย่งแม่ง โอ้ยเย็นดิ โอ้ย อยากฆ่าบาบเลอร์อย่างผม ตรง ไอ้นี่มันจะฆ่าผม เฮ้ยเย็นดิ โอ้โหแม่งหลบดี เฮ้ยใจเย็นดิคุยค่อยๆคุยกันก็ได้ ค่อยๆคุยกันก็ได้เย็นดิ งอก ผมจะตายแล้วมันแย่งคิวผม โอ้แหลกแหลกแหลกไอ้ โอ้โซนิกเปิดฟรี โซนิกเปิดฟรีย้าย อย่า โอ้ เปิดวี่ โอ้ ขอความจริงนะ ไอ้ เอา ปิ้ว มันแหลก แหลกไอ้สัส นี่ อ้อ ออกเกมแม่ง โอเค มาใน map ส่วนตัวมั่ง The Strongest Battleground โอเจ็ดแปดเลย9% What the fuck ไม่ทันได้เล่นเหี้ยเลยเลย โอเค ในสุดผมก็กลับมาเล่น map ส่วนตัว โอ้ยแหลกแหลกไอ้แหลกชิบหายเลย ช่างแม่ง ปกติเวลาถ้าผมเปิดไอ้ เครื่องมันจะรายละเอียดมันจะเยอะไม่เยอะนะ แต่นี่พอแม่งแบบรายละเอียดมันเยอะเลยไอ้สัส มา ขอเริ่มเกมแรกเลยมา ไม่ทันได้เล่น กระโดด เอ้าไอ้เหี้ย โอ้ กูแค่เริ่มเกมแม่งก็แหลกแล้วโอ้โหไม่โดน กระโดดยิงแม่งอย่างนี้กระเด็นเลย โคตรเท่วะ เสียดายมันโซนิกโดน nerf เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอปลดล็อกแป๊บ มา ต่อ โอเค มา เอ้า หน้าจอกูไอ้นั่น โอ้โห เสีย ไอการว้าแม่งโคตรเท่อะขอโทษ พี่ นี่วัดไอ้หน้ากาโลกาโลพ่อมึงนะฮิ ดอก What the fuck ต่อ โอ้โห ไม่โดนด้วย เอื้อ โอ้รายละเอียดมันเยอะ เบื่อ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ขอฟาร์มแป๊บ มึงตายแน่ เอาแม่งตรงๆเลยดีกว่า เอเอบอ มันนี่ ก็วิ่งตรงแม่ง ไม่ทัน GG โอเคนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไอ้เหี้ยยังใจเย็น ก็ผมอธิบายที่ทำไมผมไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเนื่องจากว่าผมติดเกมแล้วก็เรื่องติดเรื่องเรียนมากๆ จนผมไม่ได้ลงคลิปมา1 เดือนแล้วก็ช่องเกือบช่องหายด้วยทีนึงก็เลยแต่ว่าเอากลับมาได้ ซึ่งขอบคุณมากๆเลยครับผมที่รับชมนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮัลโหลเข้าใจกูไหมไอ้หน้าหีก็สำหรับวันนี้ทุยสำหรับวันนี้ขอลาตัวก่อนทุยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย